อ่ะก็คือเวลาที่เราอ่ะตั้งใจจะเขียน essay นะอ่ะโจทย์ที่เป็น essay เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรนะ หลังจากอ่านโจทย์แล้ว ที่เมื่อกี้มีคนตอบมาแล้วด้วย สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรคะอ่ะให้กิติภพตอบใหม่อีกหนึ่งครั้ง กิติภพช่วยตอบใหม่อีกหนึ่งครั้งลูกว่าการทำ essay เนี่ยเราจะต้องทำอะไรคะ
ร่างก่อนสามเหตุผลครับ
เออเราจะต้องมีว่าเฮ้ยสรุปว่าเราตอบอะไร แล้วมันจะต้องมีหลักๆก็คือสามเหตุผลนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้การเขียน essay หรือแม้แต่ public speaking public speaking คืออะไรทราบไหมลูก public speaking พี่เขียนไว้ให้นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ share screen ดีกว่า ในขณะที่เราคุยกันนะคะ เรา share screen นะ public speaking คืออะไร คือการแบบว่า public speaking คือเหมือนกับเราไปพูดต่อหน้าสาธารณชนนะคะ เวลาเราไปพูดเนี่ย เราจะพูดแค่ประโยคเดียวได้ไหมคะเอาพูดแบบประโยคเดียวเลย ได้ไหมอ่าได้ได้หรือไม่ได้ครูให้ไปพูดหน้าห้องแล้วเราพูดอยู่แค่ประโยคเดียว แล้วแล้วจบได้หรือไม่ได้คำตอบก็คือ ไม่ได้ เพราะว่าเขาอุตส่าห์ให้เราไปพูดหน้าห้องทั้งทีใช่ป่ะ เราจะมาพูดประโยคเดียวได้ไงนะคะอ่าดังนั้นพี่ก็จะเขียนว่า public speaking นะคะทุกคน public speaking คือ การพูดในที่สาธารณะนะคะ มันจะไปตอบแค่ประโยคเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอ่าเช่นถามว่า what is your hobby ถ้าเกิดว่าเราคุยกันแบบ basic conversation นะคะ เราก็จะพูดประมาณว่าอ่า my hobby is ก็ว่ากันไป my hobby is แล้วก็แบบว่าใส่ว่างานอดิเรกของหนูคืออะไรอ่าก็ก็ใส่ไป แต่ทีนี้ถ้าเราจะแบบลักษณะของการพูดของการเขียนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะตอบแค่ my hobby is cooking สมมติชอบทำอาหาร แต่จริงๆคือพี่ไม่ได้ชอบทำอาหารนะพี่ทำไม่เป็นนะ อ่านี่พี่ยกตัวอย่างให้นะคะ เหมือนต้นหลิวอย่างเงี้ย ต้นหลิวทำอาหารเก่งไหมลูก คิดหนักเลยต้นหลิวทำอาหารเก่งไหมลูก แต่เหมือนต้นหลิวจะเล่นดนตรีกับร้องเพลงใช่ไหมเออ เราก็บอก my hobby is singing อะไรประมาณนี้แต่ว่าในลักษณะของการที่เราแบบ ไปเขียนน่ะหรือว่าจะไปพูดหน้าชั้นอย่างเงี้ยเราจะเอาแค่ประโยคเดียวมันไม่ได้นะคะเออ ผ่านไหมคะ คือตรงเนี้ยเราต้องรับรู้ไอเดียก่อนว่าเราจะมาตอบแค่ my hobby is มันไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยเวลาพี่ถามนะคะเราจะต้องแบบมีลักษณะของการตอบว่าเออสรุปแล้วงานอดิเรกของเราหรือมันขึ้นอยู่กับคำถามว่าพี่ถามว่าอะไรแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมีการตั้งไอเดียสามเหตุผลซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสามเหตุผลอันนี้มันจะต้องเป็นสามเหตุผลที่แบบ เออเขาเรียกว่า สมมุติว่าคนบางคนเนี่ยนะสมมติมีสามเหตุผลแต่จริงๆแล้วไอ้สามเหตุผลนั้นน่ะมันคือเหตุผลเดียวเข้าใจปะ อย่างเงี้ยคือเขียนไม่ได้สามเหตุผลนั้นจะต้องเป็นสามเหตุผลที่แยกออกมาเป็นอิสระจากกัน นะคะบางคนยกตัวอย่างบอกว่าฉันชอบทำอาหารเพราะอะไรอ่ะเพราะ สมมุติว่าเขาเขาเขาบอกว่า เขาชอบทำอาหารแล้วเขาก็ให้ตัวอย่างมานะคะว่าเฮ้ยเขาชอบทำอาหารเพราะอะไร หนึ่งเพราะเขาสนุกอ่านะและสองเขารู้สึกเพลิดเพลินหนูเห็นอะไรไหมว่าหนึ่งกับสองเนี่ยมันแทบจะเป็นเหตุผลเดียวกันเลยอ่ะมันก็จะไม่สามารถถ้าเราบอกว่าเราชอบทำอาหารเพราะอะไรอ่ะตั้นมาแล้วนะคะ ตั้นเรากำลังพูดถึงเรื่องของวันนี้จะให้ฝึกตั้ง outline ของการเขียน อ่าซึ่งตั้นน่ะเคยทำมาอยู่แล้วเป็นระดับมือ professional ใช่ไหมคะ ขอเสียงหน่อยค่ะใช่ไหมคะ ตั้นไม่กล้าตอบเลยทีเดียวว่าตัวเองเป็น professional หรือเปล่าแต่ตัวเองเคยทำอ๋อยัง connecting to audio อยู่ตอนนี้ได้ยินพี่ไหมตั้น
ได้ยินค่ะ
เออก็คือตอนเนี้ย เรากำลังถามว่าสมมติว่าพี่อ่ะให้คำถามแล้วพี่บอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยต้องเขียนหรือว่าให้พูดหน้าห้องสิ่งที่ต้องทำเป็นลำดับแรกคืออะไรพี่ไม่รู้ว่าตั้นจำได้หรือเปล่าอ่ะช่วยย้อนระลึกถึงความทรงจำตอนนั้นที่ตั้นบอกว่าตั้นอยากเป็นสถาปนิกที่เราเคยถามเรื่องอาชีพอะจำได้ปะ
ค่ะ
เวลาสมมติว่าเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วพี่บอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันต้องเป็นข้อสอบเขียนหรือว่าให้พูดหน้าห้องตั้นจะต้องทำอะไรก่อนเป็นลำดับแรก
เขียนคำนำปะคะ
เขียนคำนำอย่าเพิ่งเขียนคำนำนึกว่าตั้นจะตอบว่าหยิบปากกา ดีละตั้นที่ไม่ตอบว่าหยิบปากกาอย่าเพิ่งเขียนคำนำก็คือเราต้องตั้งก่อนว่า สามเหตุผลของเราอะที่ทำให้เราไปถึงคำตอบนั้นอะคืออะไรจำได้ยัง คุณแม่คุณแม่คุณเลขสามนะ
ค่ะ
เออต้องเขียนมาก่อนเพราะว่าเราต้องดูความเป็นไปได้ก่อนว่าไอ้สามเหตุผลอันนี้มันคืออะไร เออ แล้วมันแล้วมันจะทำให้เราแบบสามเหตุผลเนี่ยเขียนไปรอดไหมนะคะ อย่างที่พี่ยกตัวอย่างไป พี่ถามว่า what is your hobby แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอ่ะโอเค มีคนตอบว่า cooking อ่ะว่าก็คือการทำอาหาร แล้วทีนี้เขาให้เหตุผลมาว่าเหตุผลที่หนึ่งคือการทำอาหารเนี่ยทำให้ฉันแบบสนุกอ่ะฉันรู้สึกสนุกเวลาทำอาหาร กับอันที่สองการทำอาหารนั้นทำให้ฉันรู้สึกเพลิดเพลิน เห็นไหมสนุกกับเพลิดเพลินมันคืออะไร มันแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันน่ะ มันไม่สามารถที่จะเอามาเขียนได้ เพราะอะไรพอเขียนไปแล้วมันก็จะวนอยู่ที่เดิมๆอะค่ะ เราจะต้องตอบเป็นว่า เฮ้ย ฉันสนุกกับการทำอาหาร แล้วแบบว่าอาจจะพูดบอกว่า เฮ้ย ฉันชอบ ฉันเป็นคนชอบกินอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อาจจะต้องพูดแบบในในเรื่องของเฮ้ยเป็นคนแบบ เออ ชอบกินนะ ชอบกินอาหารอ่าประเภทเราก็ต้องบอกว่าเราชอบทำอาหารประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ชอบกินอาหารอร่อยประมาณนี้เห็นไหมคะ อันนึงก็จะเป็นสนุกอ่ะสนุกในการที่จะเจอสูตรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วได้ฝึกทำอะไรใหม่ๆ
อืม
กับอันที่สองก็คือว่าเราก็จะได้สิ่งที่เราทำพอพอเราทำอาหารใช่ป่ะ product ที่เราจะได้มันก็คืออาหารจานใหม่ไง แล้วพออาหารจานใหม่เนี่ยเราก็แบบเราก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้ว เราชอบกินอาหารแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมพี่ก็จะได้สองเหตุผลในเบื้องต้น คราวนี้พี่อยากจะให้ทุกคน ลองฝึก ทุกคนต้องลองฝึกที่จะหาเหตุผลในการที่จะสนับสนุนความคิดของตัวเองอ่ะพร้อมไม่พร้อมมีคำถามให้เลือก โจทย์พวกนี้มันจะเป็นโจทย์ที่ง่ายๆ จะสังเกตว่าเฮ้ยนี่มันก็คือเป็นโจทย์ที่เราเจอทั่วๆไป เช่น คุณมีงานอดิเรกอะไร คุณมีใครเป็นไอดอลอะไรอย่างนี้ หรือประมาณว่าคุณ อยากทำอาชีพอะไร อันนี้ตั้นก็เคยทำไปแล้วเบสเคยทำไปแล้วนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราจะไม่ได้เอาแค่คำตอบ แต่เราต้องการ เหตุผลว่า เอ้ยทำไมหนูถึงชอบแบบนั้น หลักๆเลยเนี่ย เราจะต้องคิดว่าคิดถึงคำถาม why เด็กไทยจะมีปัญหากับการตอบคำถาม why why แปลว่าซูโม่คะ why แปลว่า
Why แปลว่าทำไม
เออ why แปลว่าทำไมหนูเข้าใจไหมทำไมเด็กไทยมีปัญหาในการตอบคำถาม why
เพราะว่า why
ว่า เพราะว่า
เพราะว่า why
ว่า why ไม่ใช่ Z ใช่ไหมลูก อ่าเพราะว่าอะไรทำไมเด็กไทยมีปัญหาในการตอบคำถาม
ใช่
why อ่ะ
Why
เออทำไมมีคำถามทำไมมีปัญหาในการตอบคำถาม why
เพราะว่าเด็กไทยไม่รู้คำว่า why แปลว่าทำไม
เด็กไทยรู้ว่าคำว่า why แปลว่าทำไมอ่ะคนอื่นมีไอเดียไหมทำไมเด็กไทยแบบมีปัญหาในการตอบคำถาม why เพราะ
มันจะจำสลับกัน
จำสลับกับอะไรคะ
ไม่รู้
อ่ะคนอื่นทำไมเด็กไทยมีปัญหาในการตอบคำถาม
อ๋อ
why เช่นพี่ถามว่าทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงชอบอันนั้นทำไมถึงชอบอันนี้
เพราะว่า อ๋อเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะตอบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออคือเราแบบว่าคือเราตอบได้แค่ว่าเราจะตอบคำถาม what เก่ง ใช่ป่ะคือเราตอบได้ว่าอะไรแต่เราไม่สามารถตอบได้ว่าทำไมเออเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ฝึกคิดดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่จะทำวันนี้ก็คือพี่ต้องการให้หนูฝึกคิดว่า หนูอะเลือกสิ่งสิ่งนี้เพราะเหตุผลกลใดโอเคไหมคะ โอเคไหมลูกทุกคน เรามาฝึกทำกันดีกว่า เออ นะคะอ่ะมาฝึกทำกันดีกว่าโจทย์วันนี้ที่พี่จะให้นะคะ ก็คือหนึ่ง ก็จะมีโจทย์แบบ หลายแบบซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ระดับเบสิกพี่ไม่ได้โอ้โหแบบว่าเอาโจทย์แบบยากมากเข้าใจไหมโจทย์พวกนี้เป็นโจทย์ที่หนูเจอ อันนี้ใครเขียน what แปลว่าอะไรพี่ทราบแล้วลูก aware ได้ไหม where แปลว่าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เราไม่ได้สอนแล้วนะเราจะไม่พูดถึงเรื่องของไอ้นี่แล้วนะเรื่องของ question word แล้วนะเพราะพี่เชื่อว่าตรงเนี้ยเราผ่านมาแล้วแต่ว่าตรงเนี้ย
What มันแปลว่าอะไรไม่ได้หมายถึงว่า what แปลว่าอะไรผมหมายถึงว่า what แปลว่าอะไร
what แปลว่าอะไร what ก็แปลว่าอะไรไง ซูโม่เล่นมุกอีกแล้ว ขำไหมทุกคนคนอื่นหรือคนอื่นบอกปวดหัว รีบพอบอกเล่นมุกแล้วไม่ขำเล่นมุกแล้วแป๊กรีบลบเลยทันทีนะคะ
มันต้องลบอยู่แล้ว
ลบเหอะลบเหอะลบเหอะอายเขาอายเขาอ่ะข้อหนึ่งข้อหนึ่งเราก็จะถามว่า what is your hobby ก็ได้อ่าเนี่ยอันเนี้ยก็คือ what is your hobby อ่ะ นะ ต่อมา where would you like to visit would you like to visit นะคะ Sam who is your idol นะคะ and then number four what is your dream job เนี่ยคำถามพวก
What
อาเมียไหนแปลไม่ออกไหม ก็คือจริงๆแล้วข้อสี่มันก็คือ what would you like to be in the future คือคุณอยากเป็นอะไรนั่นเอง
อ่าฮะ
ก็จะเป็นคำถามประมาณนี้แต่วันนี้ความคาดหวังของพี่พี่ไม่พี่จะไม่ให้ตอบแบบ what is your hobby my hobby is cooking มันตอบแค่นี้พี่ไม่พอใจ พี่ต้องการแบบตอบแบบแบบขอยาวกว่านี้ขอแบบกะว่าเออไปพูดแบบหน้าห้องเลยไปปราศัยได้เลยหรือว่าเอาไป
พอเราตอบงั้นจอดแล้วเราก็จุดไปประมาณห้าร้อยบรรทัด
ก็อยากให้อยากให้ต่อไปข้อสอบมันจะเป็นอารมณ์แบบเทรนด์มันจะเป็นประมาณนี้มากขึ้นนะบอกได้เลยนะ เออต่อไปเนี่ยเขาจะเริ่มแบบให้เราฝึกเขียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนเนี่ยไม่ใช่แต่ก่อนหรอกตอนนี้แหละที่เป็นอยู่โรงเรียนส่วนใหญ่จะเป็นระบบแบบทำ choice ใช่ไหมคะแต่ต่อไปเขาก็จะเป็นลักษณะแบบให้มีการเขียนมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเขียนเราไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเห็นโจทย์แล้วแบบเออทำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นมันจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเว้นที่ให้เรากี่บรรทัดโอเคถ้าเป็นลักษณะข้อสอบแบบประมาณ โอเน็ต อะ โอเน็ต อะมันก็จะเว้นที่ให้เราสองบรรทัดถ้าสองบรรทัดก็เราสามารถที่จะเขียนไปได้เลยนึกออกปะ My hobby is cooking because อะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าสองบรรทัดเนี่ยนิดเดียวมันก็เต็มแล้วนึกออกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าข้อสอบอะเว้นที่ให้เราประมาณครึ่งหน้าอันนี้เราต้องมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยสามเหตุผลที่ทำให้เราชอบ สิ่งสิ่งนั้นที่เราจะตอบอะมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องมีการวางเนื้อหาไม่ใช่อยู่ดีเขียนไปแล้วแบบ อ้าวเขียนแล้วแบบประมาณว่าไปสะดุดเพราะว่าอะไรไม่มีการวางแผนมาก่อนค่ะ นะคะอ่าหนูต้องรู้เวลาหนูทำงานเนี่ยหนูต้องรู้ว่าหนูจะเริ่มที่จุดไหนและจบที่ไหนโอเคไหมคะตรงนี้อ่ะ เลือกข้อไหนก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขอดูว่าแต่ละคนนะตอบอะไรและขอเหตุผลตอนนี้พี่ยังไม่ได้ให้เขียนภาษาอังกฤษนะคะพี่ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องภาษาอังกฤษแต่พี่ต้องการให้หนูฝึกคิดว่าหนูเลือกสิ่งสิ่งนี้เพราะอะไรก่อนแล้วเขียนออกมาให้พี่แบบหนึ่ง สอง สามจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้พี่ไม่ได้ ไม่ได้ว่าเออคือไม่ว่าเลยก็คือเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้แต่ว่าเราต้องฝึกคิดก่อนเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยปัญหาของการทำเนี่ยก็คืออะไรเบสอ่ะเบสลองพูดมาซิว่าหลายๆครั้งปัญหาของการทำคืออะไร คือ กิติภพว่ามา
นึกเหตุผลไม่ออกครับ
เออมันไม่มีเหตุผลเข้าใจป่ะ มันแบบอารมณ์แบบว่าความรักไม่มีเหตุผลนะแต่ไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่ความรักอันนี้เป็นเรื่องของคำตอบฉะนั้นคำตอบต้องมีเหตุผลคือถ้าหนูไม่มีเหตุผลปุ๊บหนูจะเขียนไปแล้วหนูจะเขียนได้แค่ประโยคเดียวเท่านั้นเก็ตไหมอ่ะฉะนั้นตอนเนี้ย ลองทำดูอย่างเบสกับตั้นคำถามไหนที่เคยทำแล้วพี่ไม่อยากให้ทำอีกพี่อยากให้เลือกข้อใหม่ส่วนต้นหลิวกับซูโม่เลือกข้อไหนก็ได้นะคะเขียนให้พี่อย่างสมมติว่าพี่เขียนว่า cooking อย่างเงี้ยนะคะพอพี่เขียน cooking ปุ๊บพี่ก็แบบเฮ้ยเหตุผลที่พี่ชอบ cooking มีอะไรบ้างทำมาเป็นโน้ตย่อก็ได้พี่ยังไม่ได้ต้องการดูภาษาหรือพี่ไม่ต้องการดูอะไรทั้งนั้นพี่ต้องการดูแค่ว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่มีความคิดไหม <laughs> เออเอาแค่นั้นนะคะโอเคไหม พี่ให้เวลาคนละอ่ะใครใครได้ก่อนส่งก่อนนะคะวันนี้ โอเคนะอ่ะเริ่มมองไว้ในใจแล้วทำ outline ขึ้นมาส่งได้เลยแล้วเราเดี๋ยวเราสอนเขียนแบบว่า แบบง่ายๆเออนะ อ่ะเริ่มค่ะเริ่ม